รูปในปกคลิปนะครับก็จะเกิดจากโจเซกิพื้นฐานนะครับก็คือโจเซกินี้นะครับแตะแล้วเบียดอันนี้ก็เป็นรูปพื้นฐานนะครับมีในคลิปที่แล้วนะครับโดยทั่วไปเนี่ยดำกำแพงของดำเนี่ยจะหันเข้าไปหามุมของดำนะครับของขาวก็จะหันไปหามุมของขาวทำให้จุดสันเขาเนี่ยก็คือจุดตรงนี้นะครับเป็นจุดสำคัญที่ดำมักจะเดินนะครับถ้าเป็นรูปต่อจากโจเซกินี้นะครับหรือว่า after Joseki นั่นเองนะครับวิธีการรับของขาวนะครับก็จะมีอยู่สองอันนะครับก็คืองัดขึ้นนะครับหรือไม่ก็ทิ้งมือไปเลยถ้าเกิดรับด้วยวิธีอื่นนะครับอย่างเช่นต่อออกเฉยๆอย่างเงี้ยหรือว่ากระโดดหรือว่าไม่ว่าจะเป็นเม็ดอะไรก็ตามนะครับดำก็กำไรแล้วนะครับเพราะว่าอย่างเช่นต่อออกเฉยๆเนี่ยแลกกันดำได้เม็ดข้างนอกขาวได้เพิ่มมาแค่สองแต้มจากเม็ดเนี้ยก็ถือว่าดำกำไรนะครับดำได้สันเขาไปแล้วดำอาจจะเดินต่ออีกทีนึงหรือว่าอาจจะทิ้งมือเลยก็ได้นะครับเพราะแลกกันตรงนี้ดำก็กำไรแล้วนะครับในทางกลับกันนะครับถ้าขาวเบียดแล้วดำยอมเฉยๆอันนี้กลายเป็นขาวกำไรแทนนะครับเพราะว่ารูปที่จะเกิดขึ้นก็คือขาวก็จะได้คืบจะเอาสองก็คือจะเบียดอีกทีนะครับทีนี้ดำตัดไม่ได้นะครับเพราะว่าถึงดำตัดไปเนี่ยตรงนี้สองเม็ดของดำยังไม่รอดใช่ไหมครับก็ต้องออกแล้วขาวกินอย่างเงี้ยดำค่อนข้างอ่อนแอนะครับแล้วขาวสามเม็ดก็แข็งแรงครับดำก็เล่นรูปนี้ไม่ได้นะครับ เพราะงั้นถ้าเกิดดำเดินรูปนี้มาแล้วก็คือเดินผิดมาแล้วเนี่ยก็ต้องเดินต่อนะครับขาวก็จะต่อต่อเชื่อมแบบนี้อันนี้คือขาวกำไรนะครับเพราะงั้นดำก็เลยต้องตัดตั้งแต่ตอนแรกนะครับหลังจากที่ดำตัดเนี่ยขาวก็จะมีอยู่สองอันนะครับก็คืออัตริลงล่างที่ A หรือว่าอัตริออกที่ B นะครับซึ่งรูปหลักนะครับก็คืออัตริออกที่ B นะครับเป็น main line นะครับขาวก็จะอัตริออกตรงนี้ดำก็ต้องยืดออกไม่งั้นโดนจับกินใช่ไหมครับแล้วก็ขาวหนึ่งเม็ดด้านนี้อ่อนแอก็ต้องยืดออกเพิ่มลมหายใจนะครับแล้วก็กดดันดำไปด้วยนะครับทีนี้ดำก็มีอยู่สองอันนะครับตอนนี้ดำสองเม็ดจะตายใช่ไหมครับก็มีกดลงไปหรือว่ายืดออกนะครับรูปทั่วไปนะครับก็คือจะกดลงไปตรงนี้นะครับจริงๆเล่นได้ทั้งคู่ครับทั้ง A ทั้ง B นะครับตอนนี้แล้วขาวก็จะกดดำก็ต้องต่อออกก่อนใช่ไหมครับไม่งั้นโดนกินขาวก็จะยืดดำยืดอีกทีนึงนะครับขาวยืดแล้วดำกลับมากินเพื่อที่จะทำให้ตัวเองรอดนะครับตรงนี้กลุ่มทั้งหมดทั้งมวลของดำทางด้านขวาในตรงนี้ก็คือดำรอดแล้วนะครับแล้วขาวไอ้สี่ห้าเม็ดเนี้ยถ้าเกิดขาวทิ้งมือไปเนี่ยนี่ดำต่อลงตรงนี้ขาวตายหมดนะครับเพราะงั้นขาวก็ต้องมาจับกินดำหนึ่งเม็ดนะครับดำยืดออกก่อนทีนึงแล้วขาวตามจับกินเพื่อที่จะให้ปิดเม็ดนี้เป็นเซนเต้นะครับแล้วขาวก็กินนะครับแล้วต่อไปเนี่ยในอนาคตอันไกลโพ้นนะครับดำปิดเม็ดนี้ก็เป็นอัตรินะครับเพราะงั้นก็เลยต้องต่อลงตรงนี้ก่อนนะครับจบรูปนะครับเป็นรูปที่ผมแนะนำให้เล่นมากที่สุดนะครับเพราะมันง่ายนะครับก็ถ้าใครจำรูปนี้ได้ก็ไม่ต้องกลัวโดนตัดโดนอะไรแล้วนะครับสำหรับรูปต่อของรูปนี้นะครับถ้าเกิดสมมุติว่าดำรู้สึกว่าไม่มีเม็ดไหนใหญ่เนี่ยถ้าจะมาเดินต่อก็คือเม็ดนี้นะครับตาช้างออกมานะครับเป็นเม็ดที่ เอ ไอ แนะนำนะครับเพราะว่าขาวเนี่ยตัดดำไม่ได้นะครับถ้าขาวพยายามจะตัดเนี่ยก็ต้องเดินสามเหลี่ยมโง่ออกมาใช่ไหมครับแต่ว่าทีนี้ดำสามารถที่จะปิดได้โดยการเดินกระโดดตรงนี้นะครับเพราะว่าลมของขาวเนี่ยมันรัดลมมากๆนะครับไอ้สามเหลี่ยมโง่เม็ดนี้พอจะพยายามจิ้มแล้วตัดดำก็แค่ยืดออกนะครับไอ้ดำเชื่อมตรง พี สิบสาม ตรงจุด A เนี่ยเชื่อมเมื่อไหร่ก็ตามก็เป็นเซนเต้เพราะงั้นดำก็เลยไม่ได้กังวลอะไรมากมายกับแผลตัดตรงนี้นะครับดำก็เลยปิดนี่ได้นะครับก็เท่มากนะครับทำให้ขาวต้องกลับมารับเฉยๆนะครับพอเสร็จก็จบรูปนะครับสำคัญสำหรับรูปนี้นะครับก็คือตอนที่ ดำต่อยืดลมหายใจออกมาเนี่ยต้องยืดสองทีนะครับไปจับกินเลยอย่างเงี้ยคือผิดนะครับเพราะว่าถ้าเกิดมาจับกินตอนนี้เนี่ยขาวจะมีโอกาสที่จะทิ่มลงตรงนี้เซนเต้นะครับก็คือถ้าเกิดดำไปเดินที่อื่นขาวเบียดเนี้ยทีนี้คือดำตายนะครับเพราะว่าลมไม่พอนะครับเนี่ยอันนี้ขาวก็ชนะลมหนึ่งนะครับเพราะงั้นดำก็เลยต้องยืดอีกทีก่อนนะครับเพื่อไม่ให้ไอ้ขาวปิดเนี่ยเป็นเซนเต้นะเพราะขาวสมมติขาวปิดเป็นเซนเต้ปุ๊บดำต้องกลับมารอดใช่ไหมครับแล้วขาวก็ได้มากินอันนี้แบบนี้ขาวรู้สึก happy ดีดาสุดไปเลยนะครับได้ปิดข้างล่างฟรีใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มนะครับเพราะงั้นเรามาเรียงกันใหม่เพื่อที่จะสรุปนะครับก็ขาวยืดดำกดขาวกดดำต้องยืดนะครับไม่งั้นโดนลิยืดยืดอีกทีนึงจับกินขาวยังไม่รอดก็ต้องไปจับกินด้วยนะครับอ่าอันนี้ก็จบรูปนะครับสิ่งที่ได้แลกกันนะครับก็คือดำก็ยังได้อิทธิพลฝั่งด้านซ้ายอยู่นะครับถึงจะถ้าเกิดขาวเดินซ้ำอีกทีก็ยังอ่อนแออยู่นะครับแต่ว่าดำก็ได้ไปรอดในเขตอิทธิพลของขาวบริเวณด้านขวานะครับขาวก็มีกำแพงอยู่อันนึงตรงนี้ก็เล่นกันได้ทั้งคู่นะครับอีกรูปหนึ่งที่เดินได้นะครับก็คือดำจะยืดออกทางด้านนี้นะครับอ่ารูปเมื่อกี้ดำกดใช่ไหมครับทีนี้ดำยืดออกขาวก็จะยืดตามนะครับเพราะว่าไอ้ขาวสองเม็ดยังไม่รอดก็ต้องยืดตามเพื่อทำให้ตัวเองแข็งแรงขึ้นแล้วก็กดดันดำไปด้วยนะครับดำก็ต้องยืดยืดจนกลายเป็นห้าเม็ดนะครับยืดจนกลายเป็นห้าเม็ดทีนี้ก็งัดขึ้นได้นะครับขาวก็จะพยายามปิดหัวดำยืดขาวก็พยายามปิดต่อแล้วดำก็เดินลอดนะครับแล้วขาวก็รับที่มุมก็จบรูปนะครับทีนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นถ้าเกิดดำไปงัดก่อนที่จะครบห้าเม็ดนะครับไม่ว่าจะเป็นตอนนี้นะครับขาวก็จะตัดเลยนะครับหลังจากที่เดินๆกันไปก็จะค้นพบว่าดำตุยเย่นะครับเช่นเดียวกับรูปนี้นะครับดำก็จะตุยเย่เหมือนกันนะครับเพราะว่าอันนี้ก็คือไล่กินขาวไม่ได้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นไอ้ห้าเม็ดอย่างเงี้ยทีนี้ถ้าขาวตัดทีนี้ดำไล่กินขาวได้แล้วนะครับลมเนี่ยอันนี้อันนี้ดำมีสามลมขาวมีสองลมก็ ดำกินขาวได้นะเพราะงั้นก็เลยต้องยืดออกห้าครั้งนะครับโจเซกินี่ก็เป็นการแลกกันนะครับระหว่างการที่ดำได้มารอดพื้นที่ทะลวงไส้ทะลวงพุงของขาวบริเวณด้านนี้หมดเลยนะครับแต่ว่าขาวด้านซ้ายเนี่ยก็แข็งแรงมากๆนะครับ ก็เล่นได้ทั้งคู่นะครับก็เท่ากันห้าสิบห้าสิบแต่ว่าต้องระวังนิดนึงนะครับก็คือว่าถ้าเกิดสมมุติว่าขาวเนี่ยมีเม็ดอยู่ใกล้ๆนะครับอย่างเช่นเม็ดวงกลมเนี่ยอยู่เส้นสามแบบใกล้ๆนะครับถ้าดำเล่นรูปเดิมนะครับแล้วตัดเนี่ยทีนี้ขาวจะไม่อัตลิด้านนี้แล้วนะครับขาวจะอัตลิลงนะครับแล้วก็กินดำเม็ดนี้ได้นะครับกินดำเม็ดได้นะครับแต่ว่าดำก็จะมีวิธีขายอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะแสดงให้ดูนะครับก็คือยืดออกนะครับขาวต้องปิดลงใช่ไหมครับเพื่อรับลมหายใจของดำทีนี้ดำจะยืดออกทีนึงนะครับขาวก็เชื่อมไม่ได้ใช่ไหมครับไม่งั้นดำงัดขึ้นอันนี้ลมเยอะมากขาวต้องยืดออกเฉยๆจังหวะนี้ถ้าดำยืดออกเฉยๆแล้วยืดออกแล้วปิดเนี่ยอันนี้คือดำก็จะตายครับแล้วตายใหญ่ด้วยนะครับอันนี้ก็ไม่ได้นะครับแต่ว่าทีนี้เนี่ยดำสามารถเปลี่ยนจากการตายเป็นการขายได้นะครับก็คือดำก็ตายอยู่ดีนะครับแต่ว่าเรียกว่าขายเพราะว่าเอ่อยกให้แล้วกันนะครับยกให้นะยกให้ดำก็จะอาตลิแล้วยืดนะครับทีนี้ขาวก็จะกลับมารับนะครับ ถ้าขาวไม่รับเนี่ยก็ก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าดำก็จะมีเม็ดเอ่อกวนตีนกวนตีนน่ารำคาญอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็ได้ข้างนอกค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับ ที่ขาวกินดำกลับมารับอะไรเงี้ยก็ ก็โอเคครับก็เล่นได้นะครับ แต่ถ้าขาวไม่อยากได้นะครับขาวก็จะกลับมารับผลลัพธ์ของไอ้รูปนี้นะครับก็คือดำก็ยังบรรลุเป้าหมายเดิมของตัวเองนะครับที่จะสร้างโครงสร้างขนาดใหญ่บริเวณด้านซ้ายนะครับก็คือดำได้สองเม็ดนี้ฟรีขึ้นมานะครับแลกกับการที่ให้ขาวกินข้างล่างค่อนข้างเคลียร์ไปนะครับอ่าก็เป็นการแลกกันครับมีข้อควรระวังอยู่นะครับสำหรับการเลือกรูปอัตริลงนะครับก็คือว่าถ้าเกิดสมมุติว่าไม่มีเม็ดสามเหลี่ยมหรือว่าเม็ดใกล้ๆคอยช่วยเนี่ยมันเลือกรูปนี้ไม่ได้นะครับเพราะว่าขาวจะซวยแทนนะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับเดี๋ยวผมเอาเม็ดนี้ออกก่อนนะครับก็คือดำก็จะยืดลงนะครับหนีไม่ให้กินขาวก็ไล่จับกินใช่ไหมครับอัตริเชื่อมดำก็จะยืดออกนะครับแล้วก็ยืดออกไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงพอตรงตรงนี้ขาวก็ยังปิดไม่ได้ใช่ไหมครับขาวต้องยืดออกพอครบห้าทีเนี่ยขาวก็ยังปิดไม่ได้อยู่ดีนะครับทีนี้ถ้าขาวไปยืดเฉยๆตอนเนี้ยดำยืดลงทีนี้จับกินมุมได้นะครับเพราะว่าขาวมีห้าลมดำมีหกลมอันนี้คือดำฆ่าขาวนะครับแต่ถ้าขาวปิดลงเนี่ยอันนี้ขาวมีปัญหาเต็มไปหมดเลยนะครับอันนี้ผมจะเรียงให้ดูว่าดำจะจัดการกับปัญหาของขาวได้ยังไงนะครับก็คือตัดแล้วยืดออกนะครับอันนี้จะโดนกินบันไดต้องหนีใช่ไหมครับแล้วก็ตัดอันนี้ครับ ถ้าเกิดยืดออกอันนี้ก็แค่เดินนี่ขาวก็แทบจะตายแล้วนะครับเพราะว่าถ้าเกิดจะดิ้นเนี่ยต้องอาตาริแล้วยืดออกใช่ไหมครับทีเนี้ย ดำก็แค่ปิดตรงเนี้ยครับไม่ไม่ขาวสี่ห้าเม็ดนี้หรือว่าขาวสองเม็ดเนี้ยสุดท้ายก็ต้องตายอันใดอันหนึ่งนะครับก็ถ้าเกิดขาวพยายามจะดิ้นหนีสองเม็ดเนี้ย ทีนี้ดำก็กลายเป็น squeeze แล้วก็ ladder ขาวกลุ่มใหญ่ได้นะครับก็คือพูดง่ายๆก็คือไอ้ดำสี่ห้าหกเม็ดตรงเนี้ยยังไงก็ขาวปิดไม่ได้นะครับเพราะงั้นก็เป็นสาเหตุที่ว่าขาวปิดลงที่ตรงนี้ไม่ได้นะครับเพราะงั้นขาวก็เลยต้องกลับไปจับกินข้างบนนะครับถ้าขาวยืดเฉยๆปล่อยให้ดำยืดลงอันเนี้ยก็คือขาวในมุมตายนะครับเพราะว่าขาวมีห้าดำมีหกอย่างที่เราคุยกันไว้นะครับ เพราะงั้นขาวต้องไปจับกินนะครับแล้วดำก็ได้งัดอันนี้คือดำ happy สุดๆนะครับก็คือขาวเลือกรูปนี้ไม่ได้นะครับสรุปสำหรับรูปไอ้อัตริแล้วกดลงนะครับก็คือจะเลือกได้เฉพาะก็ต่อเมื่อมีเม็ดอยู่ใกล้ๆเท่านั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเม็ดนี้หรือเม็ดนี้หรือเม็ดแถวๆใกล้ๆเนี่ยที่อยู่เส้นสามเนี่ยได้หมดเลยนะครับเพราะมันจะช่วยให้เวลาที่ดำยืดออกยืดออกเนี่ยคือขาวก็จะสามารถที่จะกดดำได้นะครับแล้วดำก็จะตุยเย่แต่ว่าถ้ามันไม่มีเนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือขาวตุยเย่นะครับเพราะงั้นปกติเนี่ยก็เลยจะอัตริริออกเนี่ยมากกว่านะครับถ้าไม่มีไอ้เม็ดใกล้ๆนะครับ สรุปนะครับก็คือว่าตอนที่ดำตัดขาวนะครับโดยส่วนใหญ่นะครับถ้าเกิดขาวไม่มีเม็ดช่วยอยู่ข้างล่างนะครับขาวก็จะเลือกอัตริข้างล่างนะครับแล้วรูปก็จะจบประมาณรูปที่หนึ่งรูปที่สองนะครับแต่ว่าถ้าเกิดขาวมีเม็ดใกล้นะครับอย่างเช่นเม็ดล้อมมุมตาม้าหรือว่าเม็ดที่อยู่เส้นสามที่มันพอจะช่วยการต่อสู้ได้นะครับก็ขาวก็สามารถที่จะอัตริลงแล้วปิดที่สี่ได้นะครับก็จะจับกินดำได้นะครับซึ่งรูปนี้ดำก็จะเลือกขายตามรูปที่สามนะครับซึ่งดำห้ามดิ้นหนีเยอะเกินนะครับเพราะว่ามันจะตายเพิ่มแล้วขาวจะได้กินใหญ่นะครับ ถ้าเกิดขาวไม่มีเม็ดช่วยเนี่ยขาวไม่สามารถเลือกรูปกดได้นะครับก็ต้องเลือกรูปอัตริจากด้านล่างเท่านั้นนะครับ